สวัสดีค่ะ พี่น้อง กลับมาพบมาพ้อกันเช่นเคยค่ะ กับช่องสาวหม่อง Channel เนาะ กับบรรยากาศช่วงสายๆ ค่ะ สายจนสายจนจะเที่ยงแล้วล่ะพี่น้อง พอดีได้มาไฮ่มานามาตัดหญ้าค่ะ ตัดหญ้าบริเวณผ่านสวน นี่ก็ได้ตัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ พอดีตัดไปตัดมาเหลียวไปเห็นบักกอกน้ำเด้อค่ะ ก็เลยว่าสิไปเก็บบักกอกน้ำ อันนี้ต้นบักพร้าว มะพร้าวต้นเตี้ยว่าซั่น มะพร้าวน้ำหอมบ้านแพ้ว ก็ลองเอามาปลูกเบิ่ง ปลูกไว้ถ้าอยู่ถ้ากินค่ะ ปลูกหลายอย่าง เดี๋ยวเราไปเก็บไอ้นั่นก่อน บักกอกก่อน เดี๋ยวสิพาย่างเบิ่งต้นแอปเปิลค่ะ แอปเปิลปลูกเม็ด ปลูกไว้แต่โดนแล้ว บ่ค่อยได้ใส่ใจ เพิ่นก็ยังเป็นหน่วยค่ะ อันนี้มะกอก อันนี้มะกอกน้ำต้นเตี้ยเด้อค่ะ ปลูกได้บ่พอคาวก็เป็นหน่วยแล้วพี่น้องเบิ่ง พุ้นน่ะ หน่วยเพิ่น หน่วยเพิ่นไอ้ดกดก วันนี้เพิ่นก็เป็นดอกใหม่อีกเด้อค่ะ เดี๋ยวถ้าของหักง่าออกให้เบิ่งก่อน ลิใบ ลิใบจะถ่ายเก็บภาพ นี่ค่ะ ไอ้อันหมู่เป็นดอกใหม่ก็เป็นเด้อค่ะนี่ อันหมู่นี้เป็นหน่วยแล้วนี่ เป็นหน่วยตุ้มน้อยๆ เต็มแล้วค่ะ นี่ค่ะ เอาใบออกให้เบิ่งแล้วพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นจะได้เป็นดอก ฝั่งพุ้นก็เป็นดอกเลยค่ะนี่นะ เป็นดอก เดี๋ยวสาวหม่องสิเก็บเอาพวงนี่ล่ะนี่ กะต่าใส่ หักเอาได้บ่เนาะ เก็บเอาจั่งซี้ล่ะค่ะ เด็ดเอาเป็นก้าน ย่านง่าเพิ่นหัก เพราะว่าปลูกบ่พอปีเด้นะคะ โอ้ กล้องก็มัวๆ พี่น้อง ถ่ายกลางแดด แดดฮ้อนคัก ปลูกบ่ทันได้พอปี เป็นหน่วยดกให้กินค่ะ ได้กินบ่หวาดบ่ไหวเลย ขนาดต้นน้อยๆ นะคะ อุ้ย อุ้ย เดี๋ยวพี่น้องเด็ดๆ ไหม ใส่กะต่าก่อน ฟ้ากะแหล่มา ฟังเบิ่งสิตกบ่ค่ะ เมื่อวานนี้รินเบิดมื้อค่ะ ตกแฮงสลับค่อย แต่ก็บ่พอมีน้ำดอกพี่น้อง มันตกแฮงสลับเบา คือแบบพายุเข้านะคะ โอ้ย เหนียว เหนียวเด้อ เหนียวเด้อเนี่ยค่ะ ต้องเด็ดเป็นหน่วย เอา หล่นใส่กะต่าพร้อม เอา กะต่าตรงไว้ ถ้าบ่เก็บไปเพิ่นก็สิแก่ค่ะ ก้านหน่วยเพิ่น เฮาเก็บออกไปแล้ว เดี๋ยวก้านเพิ่นก็สิป่งเป็นใบใหม่ นี่ก้านหน่วยเพิ่นใหญ่ๆ ปลูกไว้พอได้อยู่ได้กินไปซะละพี่น้อง พอบ่ได้ถามหา พอบ่ได้ซื้อเพิ่น นี่ มะกอกหน่วย มะกอกหนามเอาไปกินกับพริกเกลือ แซ่บสุดๆ เลยค่ะ กอกหนามต้นเตี้ย โอ้ แต่ส่ำนี้ก็ได้เคิ่งต่าแล้วค่ะ นี่ ให้เบิ่งต้นค่ะ ต้นน้อยๆ หนึ่งเด้อค่ะ บ่แม่นต้นใหญ่เด้อพี่น้อง นี่ บ้านสวนค่ะ เพราะว่าสาวหม่องบ่ค่อยได้มาถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งทางในบ้านสวนสาวหม่องจักเทื่อ ถ่ายแต่บรรยากาศข้างนอกหม่องขุดคลองใหม่ค่ะ นี่ อันนี้บรรยากาศในบ้านสวนเด้อ อ้อมฮั้วอ้อมหยังเรียบร้อยแล้วค่ะ ฝั่งพุ้นเป็นต้นอะโวคาโดเด้อค่ะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง เดี๋ยวพาไปเบิ่งต้นแอปเปิลก่อน แอปเปิลปลูกกินเม็ดแล้วก็มาปลูกทิ้งไว้ บ่คิดว่าสิเป็นเด้อค่ะพี่น้อง เบิ่งนี่ นี่ค่ะ ต้นแอปเปิลเด้อนี่ นี่ใบแอปเปิลเด้อนะคะ แอปเปิลซื้อมาจากตลาด จะเป็นบ่นอแถวบ้านเฮา แต่ว่าสาวหม่องเห็นเพิ่นปลูกอยู่เด้อค่ะ นครพนม แล้วก็แถวโนนสุวรรณ นี่ต้นแอปเปิลค่ะ อยู่ติดเหง้าขิงไคเลยค่ะ นี่กำลังขึ้นต้นประมาณส่ำนี้ ฝั่งนั้นก็สิเป็นอินทผลัมค่ะ อินทผลัมพันธุ์บาฮีเด้อค่ะ ฟังเบิ่งมันจะเป็นหน่วยให้ปีใด ซื้อพันธุ์เพิ่นมาก็แพงเติบอยู่ดอกพี่น้อง แต่ก็คุ้มค่ะ เพราะว่าเฮาชัวร์ค่ะ เป็นเพาะเนื้อเยื่อเด้อค่ะ เป็นต้นตัวแม่ เพาะเนื้อเยื่อเป็นต้นตัวแม่ ฝั่งพุ้นเป็นต้นตัวผู้ สาวหม่องเอาไว้ถ้าผสมค่ะ เพราะว่าปลูกไว้แต่โดนแล้วพี่น้อง นี่ต้นใหญ่ๆ นะคะ นั่น นี่ต้นตัวผู้ค่ะ เดี๋ยวเป็นดอกปีหน้าสาวหม่องก็สิเก็บไว้ใหม่ ปีนี้บ่มีตัวแม่ผสม สาวหม่องก็เลยปล่อยให้เพิ่นเป็นดอกแห้งหล่นไปเลยค่ะ อุ้ย บรรยากาศดีหลายพี่น้องเบิ่ง บรรยากาศบ้านสวน ไปเบิ่งต้นอีกต้นหนึ่ง แล้วก็ไปเบิ่งอะโวคาโดเนาะค่ะ อะโวคาโดฮ้อนจัด ปีนี้ฮ้อนแล้วก็ฝน ฮ้อนแล้วก็ฝนค่ะ ดอกก็เลยนอกหล่น เป็นดอกดกอยู่เด้อค่ะ ถ้าพี่น้องท่านใดติดตามสาวหม่องก็สิฮู้อยู่ว่าสาวหม่องอัปเดตดอกอะโวคาโดให้เบิ่งอยู่ นี่ค่ะ อันนี้ต้นนี้งามค่ะ เพราะว่าสาวหม่องปลูกใกล้น้ำ ใกล้ฝั่งน้ำ ฮากเพิ่นถึงน้ำค่ะ ก็สิงามกว่าต้นนั้น อ้วน อ้วนอึปุกเลยพี่น้องเบิ่ง สาวหม่องซื้อมาต้นละ 2,500 เลยค่ะ นี่ซื้อมาสองต้น 5,000 บ่ทันได้พอปีเด้อค่ะ ยังบ่ทันได้พอปี กำลังได้ 7 เดือนค่ะ ต้นอินทผลัม 7 เดือนเด้อค่ะ ใหญ่ไว ไป เฮาไปเบิ่งต้นอะโวคาโด ช่วงนั้นอากาศฮ้อน พอฮ้อนจัด ฝนก็ตกกระหน่ำเลยค่ะ ทั้งลมพายุทั้งฝน บัดนี้ใบเพิ่นหล่นเบิดค่ะ ใบเพิ่นหล่นเบิด อันนี้เพิ่นโป่งใหม่เด้อค่ะ บัดนี้พอเพิ่นโป่งใบอ่อนขึ้นมา เพิ่นก็มีดอกออกมาพร้อม บัดนี้อากาศก็ฮ้อนอีกพี่น้อง สลับฮ้อน สลับหนาว สลับฝน ช่วงที่เพิ่นเป็นดอกนะคะ ก็เลยดอกหล่นเบิด บ่เหลือ แต่ว่าติดอยู่หน่วยหนึ่ง แต่บ่ฮู้ว่าสิหน่วยใหญ่ให้ได้กินบ่ค่ะ นี่ สาวหม่องสิให้เบิ่งเด้อ แนมมาตัดหญ้าเห็นอยู่ค่ะหน่วยนี้ นี่ค่ะ โอ้ย มัวค่ะ นี่ค่ะ โอ้ย กล้องบ่อยากโฟกัสพี่น้อง อากาศมัวปั่นป่วน นี่ค่ะ นี่ละค่ะ กล้องมัวหลาย ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง กล้องบ่ดี นี่ค่ะ ติดหน่วยเดียว ปีก่อนนี่ติดดก ปีกายนี่บ่ติดค่ะ ปีนี้ฟังเบิ่ง หน่วยนี้จะติดให้บ่ ลูกเดียวแห่งความหวัง ปีหน้าฟังเบิ่งสิติดให้บ่ อากาศ มันเป็นนำสภาพอากาศคือกันเด้อค่ะ สาวหม่องก็ปลูกแบบธรรมชาติบ้านๆ บ่ได้มีหลักการอิหยังดอกพี่น้อง แต่ต้นใหญ่ ปลูกได้จักปีละเหอะ เข้า 5 ปีปีนี้ค่ะ นี่ ต้นบักใหญ่ พุ่มบักใหญ่เลยค่ะ 5 ปี เพราะว่าเพิ่นอยู่กับฝั่งน้ำ อันที่ใส่นี่สาวหม่องโหยใส่ขี้ไก่เด้อค่ะ ขี้ไก่โหย ขี้ไก่แกบ โหยอ้อมๆ แล้วก็เวลาตัดหญ้าสาวหม่องก็เอาหญ้านี่ล่ะ มาใส่มาคลุมไว้ตลอด นี่ค่ะ เป็นพุ่มต่ำๆ นั่งๆ พุ่ม พุ้นนะ พุ้นนะค่ะ บรรยากาศดีหลายพี่น้อง บรรยากาศบ้านสวนช่วงตัดหญ้าใหม่ เอาละเนาะค่ะ พี่น้อง คลิปนี้สาวหม่องก็ขอตัวลาพี่น้องไปเพียงส่ำนี้เด้อค่ะ สาวหม่องก็อัปเดตบ้านสวนด้านในให้พี่น้องเบิ่ง เพราะว่าส่วนหลายมันบ่ทันได้เป็นรูปเป็นร่างเนาะค่ะ สาวหม่องก็อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆ เด้อค่ะ คลิปนี้สาวหม่องก็ขอตัวลาพี่น้องไปเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ